ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงบ่ายประจำวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ก็ประจำวันอังคารวันแรกของเดือนใหม่ด้วยนะเออเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายนนะก็โอ้โหวันนี้เป็นวันแรกของเดือนแล้วก็ลุ้นนะเออช่วงช่วงบ่ายสี่ใช่ไหมเออ <laughs> นะฮะสำหรับผลสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับโอเคลุ้นกันมาดูในส่วนของฟันหุ้นก่อนนะก็เราก็จะพยายามเหมือนเดิมคือเฟ้นหาหุ้นที่ดูน่าสนใจในตัวทั้ง timing เชิงเทคนิคนะครับแล้วก็มาเช็คข้อมูลทางปัจจัยพื้นฐานนะครับกับนักวิเคราะห์เพื่อจะได้รู้ข้อมูลทั้งสองทางเลยก็ถ้ามันมาด้วยกันนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะพยายามหาหุ้นที่แบบมันมาด้วยกันทั้งเทคนิคกราฟแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเริ่มแบบแนวโน้มดีอย่างเงี้ยนะครับมาเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังกัน สามารถแชร์เก็บไว้ดูย้อนหลังก็ได้นะครับเวลาผ่านไปอาจจะคือเริ่มไม่แน่ใจราคาหุ้นมันผันผวนมากอย่างเงี้ยก็กลับมาดูย้อนอีกทีหนึ่งเพื่อเอ่อเป็นข้อมูลประกอบนะครับหรือว่าแชร์ให้เพื่อนในเฟซในกลุ่มนักลงทุนต่างๆเพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับรายการของเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ได้หมดเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวตัวหนึ่งที่ก็เอ่อก็อัปเดตอัปเดตเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้พูดมาสักพักละนะครับเห็นราคามันเริ่มแบบสร้างฐานได้เอ่อเริ่มมีวอลลุ่มเข้านะครับก็จะเป็นตัว อี พี จี นะอืมเราก็มาอัปเดตข้อมูลนะครับกับน้องกิฟกันที่ดูตัวนี้อยู่นะครับสวัสดีกิฟครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่อ๋องค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
ครับกิฟก็เป็นตัว อี พี จี เนาะอืมที่เอ่อเอาเอาเป็นตัวตอนนี้มันใกล้ช่วงประกาศงบมันเนาะเออนะครับอันนี้งบเขาเป็นยังไงกิฟในที่จะประกาศเนี่ยคือมันตรงกับไตรมาสไหนนะของของของเขาอะอืม
อันนี้จะตรงกับไตรมาสที่สองปีบัญชีสองสามนะคะ ซึ่งมันก็จะตรงกับในช่วงของเดือนอ่ากรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะคะพี่อ๋อง
อืมอืมครับ
คือต้องบอกว่าภาพของ อี พี จี เนี่ยเรามองว่าด้วยความที่ถ้าจำกันได้เนี่ยไตรมาสที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างแย่งบออกมาเนี่ยน่าผิดหวังนะคะ
อืมอืมอืม
หลักๆเนี่ยถูกฉุดด้วยธุรกิจของยานยนต์ซึ่งคิดเป็นประมาณสัก ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเขา มันเจอประเด็นในเรื่องของ chip shortage ด้วยนะคะทำให้ในส่วนของธุรกิจตรงเนี้ยมันอ่อนแอลงแล้วก็ฉุดผลประกอบการมาตอนไตรมาสที่แล้วคำถามที่พี่อ๋องถามมาว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
อืมอืมอืม
คือในไตรมาสนี้ค่ะเราก็มองว่าเราน่าจะได้เห็นการฟื้นตัวนะคะของกำไรปกติ คือเพิ่มขึ้นได้ Q on Q แต่อาจจะยังคงลดลงเล็กน้อย year on year อยู่นะคะ Q on Q ที่เพิ่มเนี่ยมันก็มาจากธุรกิจยานยนต์เนี่ยแหละค่ะพี่หยองที่
อืมอืมอืม
มันเริ่มมีความผ่อนคลายมากขึ้นในเรื่องของตัว chip shortage ทำให้ในแง่ของตัวรายได้ของเขาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ
อืมอืม
อีกทั้งจะเป็นไตรมาสที่เขาจะมีการรับรู้ตัวธุรกิจใหม่เข้ามา ก็คือตัวของ four-way suspension ธุรกิจประดับยนต์ในออสเตรเลีย
อืมอืม
ดีลนี้มันแล้วเสร็จในช่วงเดือนกรกฎาคมก็จะมีการรับรู้เรื่องของรายได้แล้วก็กำไรเข้ามา ก็จะเป็นตัวช่วยผลกำไรให้เพิ่มขึ้นได้ Q on Q ค่ะพี่อ๋อง
อืมอืมครับแต่เยียนที่ drop มันเพราะอะไรอะกิฟที่มัน drop
หลักๆเรามองว่า drop นิดนึงค่ะพี่อ๋องเป็นเพราะว่าถ้าเราย้อนไปตอนไตรมาสเดียวกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมี high base ของธุรกิจยานยนต์เหมือนกัน
อืมอืม อืม
มันมีเรื่องของ pent up demand จากเรื่องของการล็อกดาวน์
อืม
chip shortage ทำให้ฐานค่อนข้างสูงนะคะอันมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้มีการ drop เราคาดว่าจะ drop year on year เล็กน้อยในไตรมาสที่กำลังจะออกมาค่ะ
อืมนะครับแล้วสมมติถ้าถ้ามองมองไป ในช่วงที่เหลือของของปีบัญชีสองศูนย์สองสามอย่างเงี้ยกิฟเอ่อ
อืม
outlook เป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
อืม
เรามองว่าโดย pattern ของเขาแล้วค่ะด้วยแนวโน้มของธุรกิจยานยนต์ที่มีมีพัฒนาการเชิงบวกที่เพิ่มมากขึ้นนะคะมีออกมีธุรกิจรับรู้ธุรกิจเข้าใหม่เข้ามารวมถึงถ้าเราดูในมุมของต้นทุนหลักของเขาก็คือ polymer price ที่มันผูกกับราคาน้ำมันนะพี่หยอง
อืมอืมอืมครับ
เราจะเริ่มเห็นแนวโน้มที่เออต้นทุนตรงเนี้ยมันมันก็อาจจะยังสูงอยู่แต่มันผ่อนคลายลงเมื่อเทียบกับประมาณ สองถึงสาม ไตรมาสก่อนเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเราคิดว่า
อืมอืมอืม
earning ของเขาน่าจะบวก Q on Q ได้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบปีบัญชี สองสาม ค่ะพี่หยอง
อืมอืมอืมนะครับ แต่หลักก็เป็นตัวตัวโพลิเมอร์นะที่แบบมันมันอิงกับตัวราคาน้ำมันที่ตอนนี้เหมือนแบบมันมัน slow down ลงมาเนาะเออเป็นตัวช่วยหนุนภาพตัวผลการดำเนินงานนะครับให้ Q on Q อย่างนี้แสดงว่าอะไรคือแสดงว่า year on year มันก็จะจะ drop ไปเรื่อยเหรอคิดเพราะว่าฐานมันมันมันสูงในปีสองศูนย์สองสองป่ะอย่างเงี้ยเหรออืม
เราคิดว่าตัวภาพของการฟื้นทั้ง year on year และ Q on Q ค่ะพี่หยองเราน่าจะเริ่มเห็นตั้งแต่ช่วงไตรมาสสามปีบัญชีสองสามเป็นต้นไปก็คือไตรมาสที่สี่ปฏิทินค่ะพี่หยอง
อืม อืมอืมอืม อ๋อ อืมอืมอืมนะครับก็ถือว่าทิศทางก็เริ่ม
ก็คือเป็นแนวโน้มกลับมาเป็นขาขึ้นใช่ค่ะ
อืมอืมอืมนะครับเอ่อและอย่างอย่างตัว พวก อัตรากำไรมันเป็นไงบ้างกิฟมันมันแบบ ดูดีขึ้นไหมเพราะว่าไอ้ตัวโพลิเมอร์มันเริ่มลงอะไรเงี้ยมันจะดีไปเรื่อยๆไหมอย่างเงี้ยอืม
คือต้องมาบอกว่าในแง่ของเขาว่าธุรกิจเขามีสามอย่างเนาะพี่หยองธุรกิจยานยนต์ประมาณ
อืมอืม อืมครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ธุรกิจฉนวนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้และที่เหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจแพคเกจจิ้งพวกแบบถ้วยน้ำกล่องพลาสติกใส่อาหารนะคะพี่หยอง
อืมอืม อืมอืมอืมครับ
คือตัวที่มันจะ เอ่อถ้าเกิดเราพูดถึงธุรกิจหลักอย่าง auto หรือว่าตัวของฉนวนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบแปรผันโดยตรงมากนักกับในส่วนของตัว
อืมอืมอืม
polymer price นะคะไอ้ที่มันจะผูกตรงๆเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจ
อืมอืมอืมครับ
packaging
อืมอืมอืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
อืมอืมอืม
คือต้องบอกบอกว่าถ้าเรามาดูโดยเทรนด์ค่ะพี่หยอง
ครับ
ไตรมาสที่กำลังจะออกมาเนี่ยเขายังน่าจะได้รับผลกระทบจากต้นทุนโพลิเมอร์ที่ยังสูงอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูนะตอนนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยราคา polymer price เริ่มลงแล้วมันก็จะกลายมาเป็นต้นทุนของเขาในไตรมาสต่อๆไปก็เชื่อว่า
อืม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 ครับ
gross margin ของธุรกิจ packaging เนี่ยมันน่าจะมีแนวโน้มที่ดูดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นในไตรมาสถัดไป
อืมอืมอืมครับเอ่อมาถึงไอ้ตัวอย่างไอ้ตัวค่าเงินที่อ่อนมันมันมีมันมีผลหรือว่าต้องไปดูกับผูกกับ
อืม
บาทต่อ ดอลลาร์ออสเตรเลียป่ะเพราะส่วนใหญ่ธุรกิจมันอยู่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยอ่ากิบหรือว่าดูดอลลาร์ได้อย่างเงี้ย
ถามว่าใช่ไหมใช่
เออเออครับ
ค่ะดูดอลลาร์ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าในส่วนของตัวธุรกิจฉนวนนะคะพี่อ๋อ
อืมอืม
รวมถึงธุรกิจ auto บางอย่างเนี่ยก็มีการเขาเรียกดีมีรายการอยู่ในสกุลเงินดอลลาร์เหมือนกันนะคะ
อืมอืม อืมอืม
ประเมินให้ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วกันว่าในแง่ของตัวโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะเขาจะมีรายได้ที่เป็นต่างประเทศสักประมาณสัก
อืมอืมอืมครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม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 
ของรายได้รวมก็จะอยู่ในธุรกิจฉนวนกับธุรกิจยานยนต์
อืมอืม
ในขณะที่ธุรกิจแพคเกจจิ้งอ่ะจะขายแต่ในเมืองไทยอย่างเดียวนะคะพี่หยอง
อืมอืม
เรามีการประเมินค่ะว่าทุกๆค่าหนึ่งบาทที่อ่อนค่ามาเนี่ยน่าจะมีผลบวกกับ earning เนี่ยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
สำหรับตัวของ EPG นะคะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากเงินบาทที่อ่อนค่าค่ะ
อืมโอเคนะครับอ่าถามเรื่องเรื่องเรื่องดอกเบี้ยบ้างที่แบบมันมันมันขึ้นเป็นขาขึ้นเนี่ยมันกระทบมากน้อยแค่ไหนต่อต่อ EPG ครับกิฟ
ต้องบอกบอกว่าตัวนี้เราค่อนข้างไม่ได้กังวลในเรื่องของดอกเบี้ยจากดอกเทรนดอกเบี้ยมากนะคะพี่หยองเป็นเพราะว่าเขามีภาระหนี้ค่อนข้างต่ำนะคะคือถ้าเราดูไตรมาสล่าสุดเนี่ยเขามี
อืมอืมอืมครับ อืม
ดี อี แค่ประมาณแบบ ศูนย์จุดสาม เท่าเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
อ่า ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเทรนดอกเบี้ยขาขึ้นสำหรับตัวของ
อืมอืมอืม
EPG อะค่ะ
อืมนะฮะก็นี่นี่นี่น้อยถูกไหมอ่าปันผลดีไหมตัวนี้เออ
อืม
ยิวเท่าไหร่กิฟประมาณต่อปีอ่ะ อืม
ถ้าเป็นในแง่ปันผลตัวนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะพี่หยองถ้าเราเอา
อืมอืมอืม
ราคาตลาดล่าสุดเนี่ยเราคิดว่าตัว
อืมอืม
dividend yield เนี่ยจะอยู่เฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่หยองต่อปี
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์นะครับอืมก็อันนี้ก็ดูในเรื่องของตัวตัวภาพ
ค่ะ
earning ก่อนละกันนะที่แบบมันน่าจะเป็นกลับมาเป็นขาขึ้นอย่างที่กิ๊บบอกนะแล้วก็
อืม
ตัวบาทก็อยู่ในทางอ่อนค่าได้อยู่ตัวราคาน้ำมันก็ ทรงๆแล้วนะครับชะลอตัวลงมาอยู่ ก็เอ่ออย่างนี้ในส่วนของ ตัว Fair Price เราให้เท่าไหร่กิฟตัว อี พี จี เนี่ยครับผม
ราคาเป้าหมายของเราอ่ะเราให้ไว้ที่
อืมอืม
สิบสองบาทแปดสิบ ค่ะพี่อ๋อง
อืมนะก็ก็ถือว่ายังมี upside อยู่นะเมื่อเทียบกับราคาตลาดในปัจจุบันที่อยู่ที่ประมาณสักสิบบาทกลางๆนะครับอืมอันนี้มีประเด็นอะไรที่ concern ไหมกิฟในภาพข้างหน้าหรือว่า เซอร์ไพรส์เชิงบวกจะมีอะไรอีกบ้างไหมกิฟอืมตัวเนี้ย
คิดว่าปัจจัยที่ต้องติดตามของตัว อี พี จี นะคะก็จะเป็นในเรื่องของภาพเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Product ของเขาอย่างเช่นฉนวนยานยนต์หรือว่า
อืมอืม
packaging ต่างๆมันก็ลิงก์กับการบริโภคเนอะถูกไหมคะพี่ออนนี่ก็ต้องภาพนี้อาจจะต้องติดตามนะคะ
อืมอืมอืมครับ อืมอืม
ในเรื่องของแนวโน้ม เศรษฐกิจนะคะรวมถึงเทรนด์เรื่องของราคาน้ำมันด้วยซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่คาดการณ์ยากด้วยเหมือนกันถูกไหมคะพี่หยองก็คือว่าถ้ามันมีการปรับตัวขึ้นแรงหรือว่าลงแรงเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับผลประกอบการของ
อืมอืมอืม
อี พี จี ด้วยเหมือนกันและอย่างหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะเป็น
อืมอืม
catalyst ของหุ้นได้เนี่ยก็ต้องติดตามในเรื่องของธุรกิจ ยานยนต์ในออสเตรเลียที่ชื่อว่าที
อืมอืมอืม
เจ เอ็ม นะคะพี่หยองซึ่งทีเจ
อืมอืมอืมครับ
เอ็ม เนี่ยต้องบอกบอกว่าเขาว่ามีการฟื้นตัวมาแล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าในช่วง สองสาม ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีประเด็น concern ในเรื่องของค่าใช้จ่าย
อืมอืมอืม
ที่เข้ามาที่เกี่ยวข้องกับการขยายธุรกิจการขยายสาขา
อืมอืม อืมอืม
ถ้า cost หรือว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้มันสามารถถูกบรรเทาไปได้ด้วยรายได้ที่มีการเติบโตดีตรงนี้เราก็มองว่าจะเป็นประเด็นบวกสำหรับผลประกอบการของตัวอี
อืมอืมอืม อืม
พี จี ค่ะ
อืม ไอตัวที่บอกธุรกิจ auto มันคือมันคือกระบะขึ้นรูปปะข้างหลังที่มันเป็นแบบใส่ตรงนั้นปะใช่ไหมกิฟ product เขาอะ
ใช่ค่ะธุรกิจหลักของเขาก็คือการทำ
อืมอืมอืม
bed liner ซึ่งเป็นแผ่นปูท้ายรถกระบะที่เราจะคุ้นตากันนะคะพี่อ๋อง
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืมครับ
อ่าซึ่งอันนี้คือภายใต้แบรนด์ของ Aerocast
อืมอืมอืมครับ
นะคะอันนี้เป็นอันที่เราคุ้นๆกันแล้วก็เขาเองเนี่ยก็จะมีการต่อยอดไปในธุรกิจประดับยนต์เช่นการต่อเติมรถ
อ่า อืมอืม
โฟร์ wheel อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
หลักๆก็จะอยู่ในออสเตรเลีย
อืมอืม
ซึ่งก็คือทำผ่านธุรกิจที่ชื่อว่า ที เจ เอ็มนะคะ
อืมอืม
และอย่างเมื่อกี้ที่กิ๊บเล่าให้ฟังไปล่าสุดว่าเพิ่งไป acquire บริษัทหนึ่งมาแล้วก็จะเพิ่งรับรู้ในไตรมาสนี้ก็คือประดับยนต์เหมือนกันที่ชื่อว่า
อืมอืมอืม
โฟร์ Way Suspension ค่ะ
อืมอืมอืมนะก็ลองตามดูนี่นะก็ดูเหมือนก็เหมือนก็มันก็ขึ้นอยู่ภาพ ภาวะเศรษฐกิจเลยเนาะเออถ้าดีมันก็แบบจะเริ่มจะเริ่มกลับมาดีละนะโอเคอันนี้ก็ได้ภาพที่ชัดพอสมควรละนะครับสำหรับตัว อี พี จี นะเราก็ลองดูนะราคามาเริ่มแบบเหมือนกระเตื้องขึ้นมาจากที่แบบลงมาแล้วสร้างฐานได้สักระยะหนึ่งเริ่มมี volume เข้าวันนี้ก็ขอบคุณกิฟมากนะครับข้อมูลชัดเจนมากเลยครับกิฟสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีพี่อ๋องค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
นะฮะก็เป็น ตัว EPG นะครับที่ ก็ ถ้าถ้าดูก็เหมือนกับผลการดำเนินงานมันก็เริ่มกลับมาเป็นเป็นขาขึ้นนะเออนะครับ ในไตรมาสสองเนี่ยที่จะประกาศเนี่ยนะครับมันก็อาจจะแบบ drop year on year แต่ว่าพอไตรมาสสามเป็นต้นไปอ่ะมันก็จะ เพิ่มเติบโตทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year ก็ถือว่าผลการดำเนินงานเนี่ย เริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นละแล้วก็ตัวต้นทุนนะครับราคาโพลิเมอร์ลงตามราคาน้ำมัน บาทอ่อนก็ได้ประโยชน์ด้วย นี่ก็ต่ำนะฮะ ก็ถือว่าดูแล้วน่าสนใจนะเออนะครับกับราคาที่แบบ เริ่มแบบ ฟอร์มตัวมาแบบใช้ได้เลยอะนะครับที่เดี๋ยวลองดู ตัว EPG กันนะเออที่เอามาให้ ฟันกันในวันนี้นะครับเนี่ยมันก็เหมือนแบบมันเริ่มแบบ สร้างฐานได้แล้วก็ คือไอ้การลงมารอบนี้นะครับแล้วมันไม่ทำ มันไม่ทำโลใหม่เนี่ยมันก็จะบอกว่ามันมีโอกาสที่แบบเป็น bottom ไปแล้วนะแล้วก็เริ่มเป็นภาพของการ ปรับตัวขึ้นได้แล้วก็มีการเบรกเส้นไอ้ตัว แนวแบบ neckline ขึ้นมาด้วย ถ้าดูมันเผินก็ จะ เป็นอะไรอ่ะเป็นแบบ invert head and shoulder ก็ได้นะอันนี้หัวใช่ไหมอ่าไหล่ซ้ายตรงเนี้ยไหล่ขวาประมาณนี้มีการแบบเริ่มจ่อเบรกไอตัวแนว neckline ขึ้นมา volume วันนี้ก็ก็เข้ามาด้วยนะครับตั้งแต่ใน ช่วงช่วงเช้าละนะ เนี่ยอืมนะครับ volume เริ่มเข้าในในวันนี้แหละนะครับเริ่มเข้ามาละ ก็ หวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับที่เราจะได้เป็นโอกาสกันสำหรับการเข้าตรงเนี้ย ขึ้นมาละนะครับชุดแรก แล้วก็ เหมือนกับมันก็พักนะแล้วก็มีโอกาสจะแบบปรับตัวขึ้นได้ต่อนะ ลองดูแล้วกันนะ สำหรับตัว อี พี จี นะครับ นี่น่าจะเบรกเส้นไอตัว downtrend line ขึ้นมาได้แล้วนะเนี่ยเออเบรกขึ้นมาละนะครับ ก็ ก็ complete pattern เลยนะ คืออะไร นี่ไงคือเบรกขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ ไม่ลงมาทำจุดที่เบรกขึ้นมาจากแนวต้านเป็นแนวรับเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ complete pattern นะมีแบบ price pattern เป็นแบบ invert head and shoulder volume เข้า เอ็ม เอ ซี ดี กลับมาในแดนบวกได้ละ เนี่ยถ้าอะไรที่แบบมันมี buy signal เยอะนะครับมันมีโอกาสที่แบบมีโอกาสจะขึ้นได้ อย่างเงี้ยลองดูแล้วกันนะครับเราก็เลยเอามาสำหรับตัว EPG รับแต่นี้แหละ สิบจุด ห้า นะครับด้านบน ก็ตีแบบฟิโบอย่างนี้เลยนะครับ ตีอย่างนี้ไปเลยทั้งรอบเนี่ยที่ลงมาเนี่ยนะครับเนี่ยมันเริ่มเบรกไอตัวเส้น สามแปดจุดสอง มาแล้วนะอ่าถัดไปเนี่ยครับอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถัดไป สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็เป็นเป้านะครับลองดูแล้วกันแล้วก็ ตัวกรอบล่างนะครับไม่น่าจะไม่น่าต่ำกว่าสิบบาทแล้วนะอืมนะครับน่ายืนได้ละลองดูแล้วกัน ว่า downside ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ upside เปิดแล้วก็ fair price ที่คิดให้ก็ สิบสองจุดแปดศูนย์ บาทนะก็เลยฟันฟันตึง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 นะครับ สับให้ละเอียดไปเลยนะฮะโอเคก็ ลองดูนะฮะสำหรับตัว EPG เข้าแถวเนี้ย โอ้ยเหนื่อยฟันเหนื่อยนะครับอืมฟันเหนื่อยนะฮะอ่า สิบจุด ห้า ได้นะครับไม่ควรต่ำกว่าสิบบาทต่ำสิบบาท cut loss มาพอร์ตเล่นสั้นด้านบนมีสิบเอ็ดต้นๆก่อนแล้วก็ สิบเอ็ดจุดเจ็ด หรือง่ายๆกลมๆนะ ก็จริงๆไปลุ้นเกือบเก้าสิบสองบาทเป็นไปได้เลยนะสำหรับตัวฟันหุ้นในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะขอบคุณนะครับฟันฟันจึง สวัสดีครับ